เจ็บไม่จำ ไอ ดี ตัวเองนะครับ รอบนี้ก็จัดอีกสัก สองสาม แพ็คก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็อ่ารอบนี้ก็คือจัดแพ็คอ่า สามพันสองกับ สองพันสามร้อย นะครับผมมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็อ่าเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำงาน <laughs> อันหนักหน่วงตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนเกมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสำหรับรอบนี้เราจะมี scroll อะไรกันบ้างนะครับ นี่ scroll ที่เรามีนะครับก็มี scroll jujutsukaisen นะครับผมห้าใบนะครับอ่า scroll แสงมืดแปดใบนะครับผมแล้วก็มีส้มอีกสักหน่อยหนึ่งคือจริงๆผมยังขาดตัวของซีรีส์ เจ เจ เค นะครับผมก็ยังขาดเจ้าตัวอิตาโดริยูจิธาตุไฟนะครับผมแล้วก็โนบาระธาตุลมนะยังขาดอยู่สองตัวนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยนะครับผมชื่อไป ไหนสิ ช่วง collaboration ขอแบบว่าอย่างน้อยโนบาระหรือว่ายูจิอิตาโดริอีกสักตัวแล้วก็พอแล้วล่ะอ่ะสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ได้โปรดเธอออกมาที่ฮึบเนี่ยเก้าสิบใบจะได้สักตัวไหมเนี่ย <laughs> เออก็เป็นแพ็คจิ๋วๆนะฮะอ่าแล้วก็ลองเติมแล้วก็นี่ครับผมค่อยๆนะก็เป็นการอ่า ลองลุ้นกันดูซิขอแค่ตอนนี้ตัวของ เจ เจ เค แบบอยากได้แค่ให้ครบก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ครบก็อ๋อโอ้ โนบาระลมโอ้รอเธอมานานได้มาแล้วนะครับเขายังชั่วเขายังชั่วนะแบบนี้ก็อ่ะถือว่าคุ้มแล้วนะครับถือถือว่าคุ้มแล้วนะครับก็เป็นตัวเป้าหมายด้วยนะแล้วก็อยากได้อิตาโดริยูจิอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะธาตุไฟนะครับโอ้ โนบาระธาตุลมสงสัยต้องเอามาลองกันหน่อยซะแล้วนะเนี่ย ไปไปต่อครับฟืบนะ โอ้เขายังชั่วเขายังชั่วนะครับ ไอ้ scroll ส้มตอนแรกเราก็ถ้าเกิดว่าจะรอ rate up อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วไง ช่วง collab เราก็ต้องแบบเก็บเกี่ยวนะครับผมให้ได้เยอะที่สุดนะนะครับแต่ว่าก็เอาเท่าที่เราไหวนะครับเอาเท่าที่เราไหวนะให้รางวัลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนิดหน่อยนะครับไปฮึบ อ่า ไหนสิอึ๊บนี่มีผ่ากระตุกเล็กน้อยโอเคเป็นลิชลมนะครับผม ลิชโอ้โหผ่าใช้ได้แต่อันนี้ผ่าเนียนๆแบบนี้จะเป็นสี่ดาวนะครับโอ้โห <laughs> ผ่ารั่วเหลือเกินโอเคเป็นพายไฟนะเป็นพายไฟนะครับผมไอ้โอเคไปต่อไปต่อไปต่อฮึบชึบนี่ แต่ว่าเราก็มี scroll เจ เจ เค อยู่อีกห้าใบนะครับหวังว่าจะเอ่อออกมาเป็นเจ้าตัวอิตาโดริยูจิธาตุไฟไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเรามี แอล ดี อยู่ด้วยนะครับเรามี แอล ดี อยู่ด้วยนะครับแน่ก็มีปุ๊บนะ scroll ไฟนะครับไปหนึ่งใบนะหนึ่งใบยังจะเอาอิตาโดริยูจิไฟอีกเหรอนะเดี๋ยวเรามาที่นี่กันครับเดี๋ยวไปที่ช่องหนึ่งสามหกกันนะครับแหมหนึ่งสามหกของ global นะครับก็จะเป็นช่องที่คนไทยอยู่เยอะนะครับผมอ่าก็ อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอิตาโดริคุง <laughs> ลองดูสิจะออกมาไหมสูตรนี้ <laughs> สูตรอะไรกันครับเนี่ยต้องให้เรียกชื่อกันเหรออ่ะอิตาโดริคุง ออกมาหน่อยสิ ขอร้องละ อิตาโดริคุงไม่ใช่อันนี้ <laughs> อิตาโดริคุงอันนี้ อิตาโดริคุง โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้สี่ดาวแน่ๆเลยนะฮะดูทรงแล้วนี่โนบาระแดง อิตาโดริโอ้โหอิตาโดริไม่มีกับเขาเลย <laughs> เออโนบาระอีกแล้วโนบาระ ฉันเบื่อเธอแล้วเปลี่ยนตัวบ้าง ฉันโอ้โหเมกุมิ สีฟ้า ไม่เอานะแล้วก็ไม่เอายูจิสีเหลืองด้วยนะนี่ไงล่ะอย่างนี้จะยูจิสีเหลืองไม่ล่ะอันเนี้ยอือหือเมกุมิสีฟ้าเห็นไหมฮะ scroll collaboration มันช่างเค็มเสียเหลือเกินเนี่ยแบบนี้อีกแล้วสามตัวนี้เป็นพวกเธอสามตัวตลอดเลยนะเนี่ยโอ้ยให้ตายเถอะเปลี่ยนกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามา แอล ดี กันบ้างนะครับ แอล ดี ก็ได้ก็ดีนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเรารู้ว่านายออกยากก็ ไม่เป็นไรไม่อยากได้หรอก <laughs> ไม่อยากได้หรอกชี้ ไม่อยากได้หรอกชี้ไม่อยากได้หรอกชี้ ไม่มีไม่อยากได้หรอกชี้โอ้โหไม่ให้จริงด้วย <laughs> ไม่ให้บอกว่าไม่เอาหรอกชี้แล้วก็ไม่ให้จริงๆด้วยโอ้โหนี่เห็นไหมเค็มปิดเลยนะฮะทุกคนนี่แหละของจริงยิ่งกว่านิยายสกอร์ แอล ดี นะครับอ่านี่คือของแท้ๆเลยนะครับก็ถือว่าอืมก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับสำหรับการเปิดรอบนี้นะเพราะว่าเนี่ยได้โนมาระนะครับผมธาตุลมมาแล้วนะครับแหม น้องโนบาระธาตุลมเดี๋ยวลองเอามาเล่นกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับก็ขอบคุณเพื่อนนะครับผมสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย